กะคันสิว่าก็ดีคนละอย่างข้างลุ่มก็คือ อันนี้เนาะเวลาเราปลูกหนึ่งเราต้องได้ก้ม เฮ็ดให้เราเจ็บแอวแต่ว่าข้อดีมันก็มีคือกัน เอ้ยวันคือว่ามันทีโพดบ่อันนี้
เฮาเฮ็ดใหม่ไงตอนนั้นใส่ใหม่ใหม่แบบย่านผ้ายางหย่อน
โดย
ก็เลย
นี่ทางนี้สิมีกก มะพร้าวต้นเตี้ยน้ำหอมทุกคน หลายน้อยได้นี่นะมาส่วนเพิ่นนี่ อันนี้แม่นธนาคารน้ำบอกว่าทุกคนตัวคิดว่าน่าจะแม่นแหละ โอ้นี่เนาะทุกคน อันนี้ไม่อย่างว่าทุกคนตัวบ่เคยเห็นจักเทื่อ มันคือเป็นสีกำๆแบบนี้ กำดำๆเบิ่งนี่ ไอ้เขียว กินได้ โอ้ยเดี๋ยวไปบอกไอ้โรดก่อน อ๋อกินนี่ก่อนเนาะ โอ้ยเดี๋ยวไปบอกไอ้โรดก่อนแป๊บนึง งัวล้ม สบายดีท่านผู้ชมทุกคนที่เข้ามารับชมในตอนนี้เนาะมื้อนี้โต้ยกาเป็นมื้อดีที่ว่าโต้ยสิไป เฮียนเสื่อมเล็กเนาะนำไอ้โรดแล้วก็เห็นเรากำลัง ซักแปลงหรือว่าเกี่ยมแปลงอยู่กระถางเนาะสิมาถามว่าการเฮ็ดในกระถางกับการขุดในบ่อดินแบบนี้ อันใดสิดีกว่ากันเป็นอย่างที่เราจึงเฮ็ดใส่กระถางเนาะนี่ สิมีสองแบบทางนี้สิเป็นโซนแบบว่าปลูกเสียนี่แล้วก็สิมีข้อดีข้อเสียจังไดเนาะ นี่ อันนี้ ที่จริงพ่อตัดและบ่ไอ้นี่ อาทิตย์หนึงว่ะ อ๋อ อีกประมาณอาทิตย์หนึงพ่อขายแล้วทุกคนอันนี้ เดี๋ยวขายแป๊บเดียวขาย คันอยู่ในเมืองรู้สึกได้เปรียบไป มีคนมารับขายมารับซื้อถึงที่ อยู่นอกๆน่าจะเอาไปส่งยากยากในนึงเนาะเพราะว่ามันไกลทุกคน อยู่นี่นี่ไผอยากได้ก็คือ มาเอาผักแบบสดๆเลยแต่ว่าคันว่าอยู่นอกๆนี่เขาต้องมีออเดอร์เนาะอย่างต่ำกับประมาณ10กว่าโลหรือว่าหลายๆห้านเขาเจ้าต้องสั่งรวมกันแล้วจึงสามารถไปส่งได้ อันนี้ข้อเสียของตัวนึงละ ที่ตัวอยู่ไกลหมู่แต่ว่า มันก็สิมีแบบว่าคันอยู่นอกๆเนาะ คนกินผักปลอดสารพิษมันก็มีคือกันแต่ว่า ราคามันต้องกดลงราคามันต้องต่ำลงย้อนว่าบ่ได้เอาเข้าแบบร้านอาหารใหญ่แบบร้านซูชิร้านอาหารญี่ปุ่นอย่างต่างๆเนาะราคามันก็เลยต้องต่ำลงไปนำตัวนี้รู้สึกว่าสิเป็นข้อเสียให้ตัวแต่ก็ลองมึงเนาะคันว่าการปลูกผักบ่ได้เฮาก็ปลูกไว้พอกินแต่เฮาก็เฮ็ดเน้นทางอื่นเอาเพราะว่า อาศัยตัวใดที่มันได้หลายกว่าแต่ว่าการปลูกผักนี่ว่านั่นบ่ปลูกไว้กินเนาะทุกคนเนาะปลูกไว้กินได้กินแต่ละปีแต่ละปีก็คือผักเฮาบ่ได้มีกินอยู่เฮือนบ่ได้ออกไปซื้ออยู่นอกอยากกินก็คือมาเอาสบายเนาะทุกคนเนาะยำผักยำสลัดกินทุกมื้อเด้ <laughs> นี่อันนี้ไอ้โรดเพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่แปลงผักเนาะ
ตากดิน
ซักดินเอาหญ้าออกแล้วก็
ตากดินไว้
คูนดินแล้วก็ตากไว้ก่อนอยู่บนบ่ มื้อใดเอาลงไง
สัก2-3มื้อ
ลาอันการเฮ็ดแบบนี้นี่มัน ตัวใดมันดีกว่ากันตัวอยู่เทิงกระถางนี่กับตัวอยู่ลุ่มมัน
ก็ดีคนละแบบนะดีแบบ กระถางอาจจะบ่ปวดเอวตอนปลูกดูแลง่ายกว่า
อ๋อ
แต่ว่าหด ไอ้เราให้ปุ๋ยอาจจะ ได้กินน้อยกว่าอยู่กับแปลงเพราะว่าอยู่แปลงมันอยู่พื้นปุ๋ยบ่ไหลหนีไปไสนะ ประมาณนี้ล่ะ
อ๋อ
แต่ว่าก็มันดีเสียต่างกัน
โดย
แล้วแต่ผู้มัก อันนี้เน้นแต่ก่อนปวดหลังไง ก็เลยได้มาลองเฮ็ดเป็น สันเบิ่ง การลดการปวดหลังลง
แล้วสมมุติว่าเราเฮ็ดขอบใส่นี่แล้วเอาขี้ดินปลูกใส่เบิดเลยเด้
ได้
ได้คือกันบ่
จะเฮ็ดต่อไปนี่แหละมาจะเฮ็ดลองเป็นแปลงนี้เลยแต่ว่าเอาดินใส่บ่ใส่กระถาง
นี
จะลองเฮ็ดจักสองล็อกเบิ่ง
่ รู้สึกว่าเราเริ่มสิมีบทเรียนกับตัวนี้แล้วเนาะอาศัยแนวผิดพลาดของเราไปแก้ไขของเรา
อันนั้น อันนี้หนึ่งมันดีคือลูกค้าอยากได้เป็นกระถางก็ขายได้ไง คือยกกระถางไปเลยเราก็ขายคือกัน
อ๋อ ขายกระถางพร้อม
แม่นก็คือมันจับเปลี่ยนกันได้มันจะดีกว่าแบบนี้แบบนี้ตัดคือโบเลยจะบ่งามเลย
โดย
อันนี้คืออยากงามเราก็ เอากระถางอื่นมาตกแต่งเอาคือแบบว่าเขาซื้อกระถางนี้ไปเราก็เอาออกเอากระถางแปลงใหม่มายัดใส่แทนได้
กะ
มันจะประมาณนี้
ดีคนละแนวเนาะ
อันนี้ก็ตั้งใจแบบว่าหาลูกค้าอยากได้ไปโชว์เราขายเป็นยกกระถางไปได้จังซี้นะ
โดยเพราะว่าคันว่าเอาแบบต้นท่านก็เอาง่ายบ่ได้เนาะเอาออกมันก็คือ
แม่นง่ายก็
เหี่ยว
เหี่ยว
โดยอันนี้ก็คือมันมีแบบ
ก็เหี่ยวแต่ว่าก็
อยู่ตรงนี้ไปแล้ว
สัก3-4มื้อจะฟื้นบัดนี้มันเสียเวลาคันแบบนี้เลยมันก็ ไปได้เลยรดน้ำสบายประมาณนี้
เนาะ กะคันสิว่าก็ดีคนละอย่างทางลุ่มก็คืออันนี้เนาะเวลาเราปลูกหนึ่งเราต้องได้ก้ม
แม่น
เสียให้เราเจ็บแอวแต่ว่าข้อดีมันก็มีคือกัน ตามที่ได้ยินเนาะก็คือการเวลาเราเอาปุ๋ยเอาหยังไปหว่านลง เวลาเราหว่านปุ๋ยหว่านหยังนี่บ่เป็นพวกนี้หรือว่าอิหยังมันก็สิลงไปซึมแล้วก็มันก็สิอยู่ในนานเลยแหละมันบ่ไปใส่มันอยู่พื้นนี่
จะอยู่ในบริเวณแปลงเลยอันนี้จะไหลถิ่มถ้ารดน้ำปุ๋ย
แม่น แม่นเพราะว่าตัวนี้นี่สิเฮ็ดให้ผักมันงามแล้วก็ เฮ็ดให้มันได้สารอาหารหลายกว่ามันเลยผักมันงามหลายกว่า ส่วนตัวนี้แม่นเวลาหดแล้วหดปุ๋ยได้ปุ๋ยมีหยังมันที่ดีแล้ว เวลาหดน้ำมันก็สิไหลลงหลุมมันก็ตกลงหลุมสิ่งที่สิงามก็คือหญ้าทางหลุม
เป็นอาหารงัวต่อ
เป็นอาหารงัวต่อมันก็ดีอย่างเสียอย่างเนาะ
อ่า
แต่ว่ามันสิบ่เจ็บหลังตัวนี้นี่แต่ว่าผลผลิตที่ได้บ่มันก็ได้อยู่เนาะได้ตาม
ได้
นั้นอยู่แต่คาดหมายอยู่แต่ว่าน่าจะได้บ่สู้ตัวนั้น
อ่า
แต่ว่า เบิ่งจากกันอ้ายเพิ่นก็ลองมาหลายๆอย่างเนาะก็คือปลูกใส่หลุมแหน่ปลูกใส่เทิงแหน่ต่อไปเราสิปลูกแบบ ให้มีกระถางตัวหลุมนี้โดยใส่หน้าโต๊ะตัวนี้จักหน่อยตัวก็สิไปเสื่อมอันนี้ซอยเราเนาะลองเบิ่งตัวก็บ่เคยเสื่อมแบบเฮียนเสื่อมเนี่ยทุกคนเวลาเราไปเฮ็ด เขาเอิ้นว่าไปเฮ็ด สิเฮ็ดโครงเฮ็ดหยังอะไรต่างๆเนาะคันเราสิจ้างเพิ่นหมดเฮาก็ หมดเงินหลายเนาะโดยต้องไปขอไปเฮียนเสื่อมนำเราการเสื่อมเหล็กนำเราเนาะ เพื่อสิได้ไปต่อยอดกับตัวเอง
มันก็ลดต้นทุนลง
นี่ ลดต้นทุนนี่เนาะ
ลดค่าสร้างลงหลายเติบ
ที่จริงตัวนี้เป็นฝีมืออ้ายเบิดบ่นี่
ตัวนี้แม่นอันนี้เฮา อันนี้ซื้อโครงสำเร็จมาเฮาซื้อโครงมือสอง
อ๋อซี่โครงมือสองเขาเจ้ามาเอา
ตัวนี้แต่ว่าตัวนี้เฮ็ดเอง คือว่างก็เชื่อมบ่ว่างก็ อยู่ไปเรื่อยๆ
เอ้ยวันคือว่ามันทีโพดบ่อันนี้
เฮาเฮ็ดใหม่ไงตอนนั้นตัวนี้ใหม่ <laughs> ใหม่แบบเอ้ยย่านผ้ายางหย่อน
โดย
ก็เลย ความคิดนะย่านมันหย่อนแบบ
โดย
โต๊ะของสางเนาะ ก็เลยเฮ็ดทีจังหน่อยมันก็ดีด้านเปลืองเหล็กเฮาดีช่วงนั้นเหล็กถูก
เนาะ
<laughs> คันช่วงนี้ตาย
กา
บัดนี้ก็เลยเฮ็ดห่างขึ้นเป็นเมตรหนึ่ง
กาแม่ โอ้ยพะยางนี่ก็กุ้มอยู่เลยเนาะไอ้เนาะมัน
แล้วรับประกัน4-5 ปีอ่ะ
4-5 ปีพุ่นว่ะ
อันนี้5 ปีนะคือไอ้ล็อกแดงนี่ ล็อกโล่งแดงนี่ประมาณ5
หงแดงนี่5 ปีเอ้า
อันนี้ประมาณ2 ปี
ตัวน้อยนี่แฮงทีกว่าเก่าตัวเนาะ
ตอนไหนเฮ็ดก่อนเลย
โอ้
เป็นรุ่นแรกรุ่นแรกเลย
ตัวนั้นเฮ็ดก่อนแล้วตัวนี้เฮ็ดตามหลังมาเลยตัวนี้ซ้ำเฮ็ดซ้ำที่จริงเฮ็ดซ้ำนี่พอดีเป็นบ่
แม่น่าจะเหมาะแบบนิดนึง
ตัวนี้นี่ห่างกันส่ำใดอ้าย
ประมาณนิดนึง
เมตรหนึ่ง แล้วตัวนั้นเด้60
ตอนนั้น80
80 กะ
80 70แล้วแต่ช่อง
ว่าที่กันกับบ่ที่กันหลายเนาะก็พอดีพองามแต่ว่ามันสิตึงดี
เจ้าก็แข็งแรง
แข็งแรงดี
แข็งแรงโพด
แข็งแรงโพดว่ะ
แข็งแรงโพด
<laughs> แต่ก็อาศัยระยะยาวเนาะแต่แล้วแต่ละคน
แม่นดีไซน์เอา แล้วแต่คน
ที่จริงว่าเปลืองเหล็กหลายบ่กะ แล้วแต่ละคนมักเนาะคันว่าตัวนี้มันก็สิแข็งแรงแข็งแรงดีเลยแต่ว่าตัวนี้มันก็อาจจะ บ่สู้ตัวนั้นแต่ว่าก็ใช้งานได้คือกันเนาะทุกคนเนาะ
แข็งแรง อันนี้ก็
มันก็บ่มีปัญหา
อันนี้มันทางมันก็จะมีโยกเห็นบ่
แม่นแม่น
นี่คือห่าง2 เมตร ก็จะโยกแน่
แม่น ตัวนั้นบ่โยกเลยว่ะ โอ้ยตัวนี้เพิ่นใส่อันนี้เด้
ปูนเลย
<laughs> ตัวนี้เพิ่นใส่เสาปูนเด้ทุกคนนี่
เอาดีไซน์เป็นเหล็กก็ได้เหล็ก2 นิ้วนิ้วครึ่ง2 นิ้วเป็นเสาแทน
ที่จริงจะว่าตัวใดดีกว่ากัน
ตัวนี้ประหยัด
หึ ตัวนี้ประหยัดกว่าเนาะ
แต่ว่าถ้ารับลมบ่เหมาะในการถ้าช่วงพื้นที่เฮารับลมหลายหั้นนะ
โดย
บ่มีหยังบังอ่ะ
ก็คือตัวนี้นี่ก็ใครเนาะมีต้นไม้พวกนี้บัง
มัน แม่น
สบายสบาย
แต่ตัวนี้สบายบ่มีรุดนอกจากผ้าใบขาด ถ้าลมมานะ
โดย
คืออย่างงี้เห็นบ่ บ่ได้ซ่อมมันตีออกลมมาดึงออก
อ๋อตัวนี้นี่บ่ บ่แปลงบ่
ก็บ่ทันได้ซ่อมไงก็มันอยู่ได้อะอยู่ไปก่อน <laughs> แม่น
<laughs> อยู่ได้ก็อยู่ไปก่อนนั่นวะ นี่ทุกคนเมืองผักโอ้ยเบิ่งยามไหนกะ คือว่ามันงามแฮงนะทุกคนนี่อินทรีย์ได้ทุกคนบ่ได้มีเคมีได้นี่นะ แบบธรรมชาติธรรมชาติเลยเด้เป็นอย่างจึงมีราคาแพงย้อนว่ามันอินทรีย์มันกินเพื่อสุขภาพเนาะทุกคนเนาะ นี่ พอดีงามแล้วนี่ ใครมีงานมีอย่างก็มาสั่งได้เด้อ งามแฮงทุกคน กินแบบ นี้แหละอายุยืนยาว
กินได้เลยไม่ต้องล้าง
สบายสบายตัดกินได้เลยบ่ต้องล้างสิวะสร้างว่าแท้ <laughs> ล้างในหนึ่งซะ <laughs> นี่ดีเดี๋ยวสิไปพาทุกคนไปเบิ่งแปลงที่ว่าตัวเฮ็ดเนาะแปลงได้ว่า แปลงบ่จือแล้วไปฮู้แต่แปลงหลุดพุดเอ้ยแปลงนี้เนาะ
แปลงสูง
แปลงห้านี่เนาะ
แม่นปลูกเป็นก้อนนะ
นี่ทุกคนตัวปลูก แปลงทับอิฐที่ตัวปลูกเนาะ ก็เป็นประมาณนี้เนาะก็ขึ้นแล้ว
เริ่มติดละ
บ่มีตัวใดตายเนาะ ถือว่าตั้งแบบเกระเดกเลย งามแล้วทุกคนอันนี้งามแล้ว
เริ่มติดแล้ว
เพราะว่าตัวมาอยู่นี่นี่ประมาณคืนที่3แล้วบ่จัก <laughs> คืนที่3แล้วเนาะอันนี้ก็ป้าไว้อีกประมาณจะเดือนเดียวเดือนนึงบ่ไอ
ประมาณเดือนหนึ่ง
ประมาณเดือนนึงสามารถกินได้อันนี้ก็เริ่มแล้วเนาะ แล้วตัวนี้อันนี้มันปลูกเมื่อวานนี้นี่ ปลูกเมื่อวานนี้ก็ถือว่า ติดสบายเนาะทุกคนเนาะย้อนว่าเฮา กล้าเบี้ยมันไว้แล้วก็มันมีขี้ดินติดมานำเฮ็ดให้ต้นไม้จังไหนมันก็ต้องรอดนะ เบิ่งตัวนี้ทุกคน ด่าง เอาไปขายนี่ได้หลายล้านเลยนี่ผักสลัดด่าง นี่ <laughs> เบาหยอกได้ทุกคนเด้อ นี่แต่ก็งามดีว่าทุกคนตัวว่ามันงามดีได้แต่ว่าคันว่าอายุมันหลายก็นี่ไปปลูกงามๆนี่งาม นี่สลัด มีหลายสายพันธุ์ทุกคน ไปวันว่ามีประมาณ20ปลายกว่าสายพันธุ์ประมาณ10 20สายพันธุ์นี่แหละ20นะ20กว่านะ ส่วนมันก็สิเป็นประมาณนี้ทุกคน สุดแจ่ม มื้อหน้าตัวสิพาทุกคนไปด้านหลังพุ่นเนาะ บ่ฮู้ว่าด้านใดฮู้เลยเพิ่นว่ามีนอมีหยังพร้อมบ่เคยย่างไปหลังพุ่นจักเทื่อ มีโอกาสก็นั่งอยู่แต่ตัดคลิปแล้วก็อยู่บริเวณข้างหน้านี่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ นี่นะทุกคนเนาะ ตอนนี้เพิ่นกำลังมา แวะหดสวนว่าสิไปเสื่อมกะเพิ่นว่าแวะหดสวนก่อนว่าซั่นหดแล้วจึงไปเสื่อมเนาะทุกคน ไม่ ชิวๆเนาะทุกคน บรรยากาศตอนนี้ เอาในนึงมื้อนี้ ย่านมื้อแลงฝนตกอีกอยู่นี่ ดูแลตัวเองได้แล้ววะซ้ำนี่บ่เอาเข้าในล่ะ
แม่น
<laughs> ที่จริงคันเอาไว้ในน่ะทุกคนเอาไว้ในหันกันมันบ่แม่นกันอย่างได้กันนกเพิ่นว่า นกมันสิมาคอดมาเคลียร์ได้เนาะ
ฮ้อนเลย
เบิ่งผักสลัด
เพราะต้นอ่อนออก
มันสิถอนต้นอ่อนมันว่านะโอ้ยงามแฮงทุกคนหญ้านี่ก็หญ้านี่เอาออกติ
พร้อมตัดแล้ว
พร้อมตัดแล้ววะ หญ้านี่ก็งามงาม ผมมีแต่ผักสลัดนี่งามทุกคน
งามเบิดทุกอย่าง งามให้งาม
แถวว่าโอบให้โอบว่า ไปทุกคนซัมซาเราหดสวนถ่ายเดี๋ยวเฮาไปย่างสวนข้างหลังในนึงเพราะว่า ไปห้อมกันนี่แหละทุกคนตัวกับบ่เคยย่างไปจักเทื่อ นี่อ่างเพิ่นเอาไว้เลี้ยงปลากัดเพิ่นตัวนี้ เอิ้นเพิ่นเลี้ยงแบบน้ำเขียวบ่ ให้ปลากัดเพิ่นอยู่ นี่ทางนี้สิมีกก มะพร้าวต้นเตี้ยน้ำหอมทุกคน กกกล้วยบริเวณนี้ มะพร้าวต้นเตี้ยน้ำหอม พร้อมกินแล้วได้ทุกคน มาลักกินของไอ้วันบ่ <laughs> มะเขียบก็มีนะครับผม มะเขียบเพิ่นก็ปลูกไว้แนวละต้นสองต้นปลูกไว้เพื่อกินทุกคนเพิ่นว่าอยากกินหยังก็ปลูกอันนั้น อ้าวมะพร้าวอันนี้มันคือเป็นอันนี้ทุกคน มันกินบ่ได้ว่ะเลยจังได๋มันคือ ไอ้อ้ายเอื้อยเพิ่นคือบ่กินวะน่ะ โอ้ยคาใจเว้ย พุ่นน่ะ จุดแก่ละอันนี้นี่เอาไปปลูกก็ได้นี่นะเอาไว้ไปปลูก ก็น่าจะได้ละอันนี้ เพิ่นคือบ่กินวะพุ่นน่ะอันนี้ที่จริงมันพอกินเลยทุกคนอันนี้ นี่มันเป็นมะพร้าวต้นเตี้ยมะพร้าวหอมเนาะ โหเย็นสบายเลยทางนี้ นี่ เมืองมะพร้าวห้าวทุกคนบอกให้หลาย ล้นเต็ม ไม่เคยมาเลี้ยวแลเลย มีน้ำไม่ได้ทุกคน นี่ โอ้ย น้ำไหลไหล รู้สึกว่าแห้งมาแห้งแห้งอ้วนไว้แถวนี้ โอ้โหทุกคนเนาะ นี่ หน่อไม้ทุกคน ฮ่าฮ่าฮ่าหนึ่งสองอันนี้หน่อไม้อย่างตัวกับโบฮู้คือกันเนาะ หลายหน่ออยู่ได้ทุกคนพอแกงได้นี่นะ ทางนี้อีก หลายหน่ออยู่ได้นี่นะมาส่วนเพื่อนนี่ อันนี้แม่นธนาคารน้ำบอกว่าทุกคนตัวคิดว่าน่าจะแม่นแหละ เดี๋ยวลองซ้อมก่อนเนาะ ตัวคิดว่าน่าจะเป็นธนาคารน้ำเนาะ ไม่เห็นมีอะไรเลย แต่ว่าวิธีการนี้ที่ตัวเบิ่งนี่เป็นธนาคารน้ำทุกคน แถวนี้น่าจะเป็นจุดที่ว่าต่ำที่สุด ตัวก็เคยชวนพ่อเฮ็ดอยู่แต่ว่าพ่อบ่ได้เฮ็ดนำจักเทื่อ จุดที่ ต่ำสุดที่ไหนน้ำมันไหลเข้ามาห้องอยู่นี่บ่อนใดที่น้ำมันโห่เขาก็เฮ็ดธนาคารน้ำเนาะเพื่อให้ดินเขตนี้มันสิซุ่มซื่นไปนำ นี่อันนี้ก็นอกันทุกคน นี่ เพิ่นคือสิบ่กินแกงนออะไรนี่เบิ่งคักละ สูงใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นกลายเป็นนอมาละ กลายเป็นไม้มาละ นี่พุ่นแล้วแนวกินนะนะหากินได้อยู่สวนนะทุกคนเนาะบ่ต้องย่างไปไกล อันนี้เป็น ปอกานิดปอกานิดคือหยังก็บ่ฮู้คือกันเนาะทุกคน เอื้อยเพิ่นจัก ไปสิฮู้บ่ฮู้เฮาย่างมาคนเดียวเลย อันนี้แม่น อบเชยแต่ตัวเห็นแม่นหญ้าฝรั่งทุกคน <laughs> ต้นมันอาจจะตายเนาะ อันนี้กกหยังก็บ่ฮู้คือกันเนาะเพิ่นเขียนมานี่ ตัวก็อ่านบ่เป็นเนาะ ทิม ทิทมี ไม่รู้ครับผม นี่ ต้นพร้าวต้นเตี้ยเนาะทุกคน เตี้ยอีหลีอันนี้แต่ว่ามากยังบ่ออกเด้อ โอ้อีบ่เดินต้นกะสิมีนี่เด้ทุกคน ต้นมะพร้าวต้นปลูกไว้หลายต้นเติบแล้วเนาะ มื้อวานนี่นะมื้อเช้านี่ทุกคนพอส่งข่าวมาหาตัวว่า กก อยู่หนองน้ำน่ะมีน้ำเต็มเลยทุกคนทางหลังอะนะเต็มยังเหลืออีกประมาณเมตรนึงนี่แหละที่เต็มนะ โอ้โหตัวว่า อยากไปเบิ่งด้วยตัวจริงเด้เนาะน้ำอยู่ซาถือว่าหลายเนาะหลายเลยแต่ว่าตัวหนองใหญ่หันยังบ่ทันมีหลายเท่าเนาะเพราะว่ามัน นั่นแหละทุกคนมื้อหน้าก่อนตัวสิไปเจาะทางน้ำให้เป็น น้ำให้มันเข้าซาหั่นเนาะน้ำมันล้นออกหันหลายโพดมันขังอยู่แถวนั้น นี่ ข้างหลังนี่แม่น เพิ่นให้ระบบน้ำไว้หลายเติบทุกคน ระบบน้ำน่าจะเป็นแบบ สวิงบ่ ให้มันหมุนมันหมุนหมุนหมุน โอ้โหทางนี้ก็มีกล้องวงจรปิด <laughs> ตุ๋ยมันไปทำอะไรไอ้วันสิวาเลย โอ้โหทุกคน อู้ อะ หนอโคตรใหญ่ แต่ว่าอันนี้นี่นะทุกคนอันไม่อหย่างวะ คืองามเถอะวะ โอ้นี่นอทุกคน อันนี้ไม่อย่างวะทุกคนตัวบ่เคยเห็นจักเทื่อ มันคือเป็นสีกำๆแบบนี้ กำดำๆเบิ่งนี่ นอน่ะ เอ้ยวันตอนได้กินแกงนอแล้วที่ว่าตกใจนะพี่นะทุกคน โอ้โห อะไรครับนี่อะไรครับนี่อะไรครับนี่ พอกินแล้วนี่ทุกคน อันเดียวนี่เหลือแล้วนี่แต่ว่าเอ้ยเพิ่นน่าจะบ่ให้กินคันกินก็น่าจะตัวนี้ กินได้ตัวนี้กินได้ตัวนี้กินได้ เฮ้อ แกงนอใส่ผักคะเนาะทุกคนเนาะผักเน่าหลายๆนี่ โคตรใหญ่หุ่นน่ะ เหลือๆนะทุกคนเนาะซ้ำนี่ อันนี้อันเดียวก็อิ่มแล้วนี่ ได้หม้อใหญ่ละ โอ้โหเฮา บ่เคยย่างมานี่จักเทื่อเลยทุกคนเฮาอยู่แต่ข้างหน้าพุ่นน่ะ นี่ปลานอเนาะ โอ้โห อยากกินหยังก็คือย่างมานี่แหละก็แล้ว อันนี้นี่เพิ่นน่าจะตัดเอาไปเนาะ อันนี้อ่านว่า ทวารลำพูนสิวะ บ่มั่นใจคือกันเนาะ ไปเบิ่ง มักขนาดนอนนี่ อันนี้กกหมากบ่ ต้นน่าจะเป็นต้นหมากเนาะ เบิ่งตัวซี่ไปเทียบให้เบิ่งว่ามันใหญ่ส่ำใด นี่ นี่กกโคตรใหญ่เลยทุกคน บ่คิดบ่ฝันว่ามันสิมีหลายปานนี้ ตอนนั้นเอื้อยเพิ่นก็พาไปฮอดหั่นแล้วก็ย่างไปพุ้นเนาะ บ่พาเฮามาทางนี้ซ้ำ กกมะพร้าวต้นเตี้ยอีหยังหลายๆอย่างมีอยู่นี่เต็มเลย กกมะพร้าวเตี้ย กกหมากน้ำนม อันนี้กกจำปาดะ หมากมี่บ่ทุกคน จำปาดะ หมากมี่พันธุ์จำปาดะสิวะ หรือว่าบางทีโต้ยสิตำหมากต้องสู่เอื้อยวันกินเนาะทุกคน หมากต้องอยู่นี่หลายๆ แต่ว่าเพิ่นบ่กิน กกกล้วยอยู่นี่ก็หลายเติบอยู่เนาะ มื้อหน้าสิ ปะ ผู้ มีแนวแปลกใจอีกแล้วทุกคน โอ้โห อะไรเนี่ย ทุกคนเบิ่งหมากมี่เพิ่น มันคือเป็นอันนี้ มันสุกว่ะ มันก็ยังบ่ทันสุกเลยทุกคน แต่มันคือแตกว่ะ มึงแม่ แต่ว่าหน่วยมันก็ค่อนข้างว่าใหญ่นะทุกคน มันถืกอีหยังบ่วะ โอ้ โตยฮู้ละ โตยฮู้ละ มันเป็นย้อนหยัง ย้อนว่ามันมาคาอยู่นี่แหละ มันมาคาอยู่ง่านี่เนาะ มันออกบ่ได้ นี่ โอ้ย มันจนสิตายแล้วทุกคนเด้ อันนี้โตยซ่วยอันนะ ให้มันออกมาได้หรือโตยซ่วยซ้ำบ่ฮู้นี่ เพราะว่ามันคาอยู่ง่าเนาะทุกคน มันออกบ่ได้ ออกส่ำนี้ซะ ซ่วยตัวเองเอาเด้อ บัดนี้เด้อล่ะเด้อ มดแมงไม้หยังมาเจาะมาละ กกน้อยๆหนึ่งก็ออก โอ้ย ก็ได้หลายครับว่า <laughs> นี่ทุกคนอยากเห็นว่าหมากกล้วยไล่หวี กกกล้วยไล่หวี ทุกคนเคยเห็นบ่ นี่ <laughs> กกกล้วยไล่หวีเฮา <laughs> นี่ทุกคนเบิ่งหมากต้อง โอ้โห มีแต่หน่วยใหญ่ๆงามๆทุกคน ลาวบ่มาเก็บเลย ลาวคือบ่เก็บไปขายอยู่ตลาด โตยก็งงอยู่ มื้อหน้าก่อนสิชวนลาวเก็บไปขายตลาดก่อน นี่ หน่วยใหญ่ๆเป้งๆเลยทุกคน เบิ่งเทิงหั่น เห็นบ่ โคตรหลายเนาะ ไปเบิ่งทางนั้นเบิ่ง นี่ ยามแถวนั้นกะเริ่มเห่าเริ่มฮ้องละ นี่อันนี้จักหน่อยนี่ ทานนางค่ำกับนางคูนนี่มากินแล้วนี่ มวยมันกินเดี๋ยวเขาเอาไปก่อนมันเนาะ พอทางทาน ค่ำกับคูนที่จริงหมักม่วงมันสุกเนาะเราเพิ่นบ่มาเก็บ นางค่ำกับนางคูนก็เลยเอาไปมัมหมด แบบเพิ่นเฮ็ดแบบ ปลอดสารพิษนะทุกคนเบิ่งแถวนี้นี่ก็งัวมันซีมา ท่า เห็นบ่ มันมาท่าหลายเพราะว่าแถวนี้นี่กบหมกม่วงมันหลายเนาะ มันกบหมกนาวเพิ่นแบบกินบ่รอดแล้วนะทุกคน มีก็บ่รอดละทุกคนเบิ่งตัวน่าจะเอาไปไว้ไปปลูกบ่ จาก 2-3 กกบ่ มะนาวแป้น ไปเบิ่งก่อนว่าเพิ่นเขียนกบหมกนาวหยัง มะนาวแป้นพิจิตรแป้นพิจิตรเมื่อทุกคนเป็นมะนาวที่ตัวอยากได้นะนี่ มันออกลูกดกเนาะทุกคนดกอีหลีดกแท้ดกว่าออกโคตรหลาย มะนาวแป้นพิจิตร ทางนี้นี่คือสิแม่น พญาทานนางค่ำกับนางคูนเพิ่นเฮ็ดเนาะ ค่อนข้างว่าเละตุ้มเป๊ะเบิดละ โอ้โหยังทางนั้นอีกตัวคนทุกคนตัวยังบ่ทันได้ไปเหือเขตอ้อมหนองฟากนั้นเนาะ นี่ฟากนี้ก็เพิ่นก็ยังเฮ็ดต้นกล้วยอีก ปลูกกล้วยเนาะทุกคนเราปลูกกล้วยหลายๆโอเคนี่เห็นบ่ระบบ สวิงเนาะ ระบบแบบเปิดน้ำอัตโนมัติ ค่อนข้างว่าหลายเลยเอ้างัวเพิ่นยังบ่ทันปล่อยบ่หรือว่าจังได๋ สิเอานี่ไป ให้มันกินเนาะ ไปเบิ่งไข่บ่ทุกคนไข่เรายังบ่ทันไปเก็บเทื่อมื้อนี้ ไก่ส้นเราก็หลายเลยทุกคน ไก่ส้นคุณพี่วัน บ่น่าเชื่อเนาะว่าหลังบ้านเราสิมีหลายบัดนี้ ฝั่งนี้ต้นก็ยังบ่ทันมาเทื่อนี่ ไปลักลอบมึงดู ลักจอบมึงดู นี่ มีทั้งไก่ดำมีทั้งไก่ซน ไก่หลายๆแนวเนาะทุกคนเนาะไก่ซนมืดนี่แถวนี้ ยามมันก็เริ่มเฮ็ดเวียกละห้องอยู่นั่นแหละ เยอะ โอ้ไก่มันเริ่มไข่แล้วทุกคน นี่ไข่อยู่นี่เด้ไข่นะ แล้วก็น่าจะอยู่คอกนะทุกคนมันกำลังน่าจะเริ่มไข่ นอนอยู่ดิ มีกี่หน่วยมีกี่หน่วย มีจักหน่วยสุเจ้ามีไข่จักหน่วย กินว่าดิ กินว่าม่วง กินบ่มักม่วง กินบ่มักม่วง <laughs> บ้าน้ำไก่นี่แหละเนาะ สัก มันบ่กินเนาะทุกคนเนาะมองเดี๋ยวไปให้นางค่ำกับนางคูนกิน อ๋อฝั่งนี้ก็มีอีกทุกคน อันนี้มันไก่ซนอันนี้นี่ แม่นบ่โอ้เหยียทุกคน ไก่เหยีย ทุกคนเห็นบ่ไก่ผู้เมียบ่แม่นไก่แม่เด้ เฮ้ยไก่แม่ไก่แม่บ่แม่นไก่เหยียหรอกไก่แม่ตัวนั้น <laughs> อ้าวออกบ่ได้ทางนี้ หรือว่าเข้าประตูนี้ออกพุ่นเนาะ เฮ้ยออกได้อยู่ โอ้โหซอกหาแต่ซอกแต่ดุนแต่นานเพิ่นมาลี่อยู่นี่ ไอ้รถเอามันมาไว้หน้าบ้านเนาะ บ่ฮู้ว่ามันอยู่หน้าบ้านสิเอาม่วงมาให้มัน กินบ่ อย่ากินมือข้าน้อยได้ล่ะ อ้าไอ้เชียว กินเด้ แซ่บบ่ ให้ลูกเด้ออันนี้ให้ลูกสาวอันนี้นะ พอแล้วกินน้อยเดียว เสียวลิ้นมันทุกคน คุณอุ้ย ล้มว่ะ โอ้ยเดี๋ยวไปบอกไอ้โรดก่อน อ๋อ กินนี่ก่อนเนาะ โอ้ยเดี๋ยวไปบอกไอ้โรดก่อนแป๊บนึง งัวล้ม ตายตายตาย นี่เนาะทุกคนตอนนี้เราไปเอิ้นไอ้โรดมาละ เฮ้ยได้สิปลุกมันได้แล้วนี่ เอาให้แม่เพิ่นกินซะอันนี้ก็ได้ นำมาอยู่ ลิ้นใจเย็นๆ เย้ลองกินเอาซะ ครับเนี่ยให้กินละ เบิ่งเบิ่ง ไอ้โรดซิจังไดวะนี่ไหวอยู่อ่ะ โอ้ตัดอันนี้เลยวะ ตายแล้วนี่ เซ็ตบ่นี่ ต้องได้ยู่ซอยบ่ เซ็ต
ยืนได้รถเลย
ต้องได้ยู่มันติบ่
ต้องเอาเคนไหม เอาลูกแล้วลูกแล้ว
นี่ดิลุกแล้วลุกแล้วยู่นี่ เฮ้ยไอ้เลาะ วาย โอ้
ตัวครับ
โอ้มันซ้ำเลยคอมัน โอ้ มันสิปีนเนาะ แม่นแหละฮะนะ ตกแล้วมันก็มาคาอยู่นี่
ตกมาเสื้อของของ
ฮะ
เสื้อกับของกับของไว้เว้ย
แม่นเสื้อขาดบนขามันเด้เป็น นั่นเลย หุ่นน่ะกลับเลยบ่อยู่ละอันวะ
เอาปล่อยกลับอยู่แล้ว
เนี่ยตัวนี้เดี๋ยวบ่ปล่อยเชือกว่ะ อ่ะเดี๋ยวทุกคน เดี๋ยวตัวปล่อยเชือกนี่ให้เราก่อนแล้วก็ สำหรับคลิปนี้มีแต่เท่านี้แหละทุกคนมีแต่ฝากทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายเอาอย่าเฝ้าแลนแม่พี่เอา <laughs> เอากลับแล้วเนาะทุกคนเนาะ อ่ะบ๊ายบาย